สวัสดีครับ ผมโกโก้ ChainatSound จากจังหวัดชัยนาทครับ ผู้เชี่ยวชาญเครื่องเสียงรถยนต์ โดยเฉพาะแบรนด์ GroundZero วันนี้เราจะพามาฟังรถ เครื่องเสียง Revo ของวัยรุ่นสาวสวยจากชลบุรี อันนี้จะเป็นแนว high-end หน่อยนะครับ จะเป็นแนวแบบ ผับ หรูๆ เสียงแบบ คอนเสิร์ต แต่ไม่ใช่ โหวกเวกโวยวายแบบเด็กแว้นไม่ใช่นะครับ ท่านที่เคยเที่ยวผับ ดีๆหรูๆจะเข้าใจว่า เสียง มันฟังสนุก เน้นรายละเอียด เดี๋ยวพามาชม งานติดตั้งกันครับ ว่ามีอะไรบ้าง ทำไมถึงได้เสียงระดับ high-end อันนี้ มีจอ Android นะครับ แต่เสียงหลักๆเลยนะครับ จะเน้นไปที่ DSP วัยรุ่นยุคใหม่ต้อง DSP ครับ DSP จะ ปรับเสียงจูนเสียงระดับมืออาชีพ ลำโพงเลือกใช้ของ GroundZero นะครับเสียงกลาง แปด นิ้ว นะแปดนิ้วนะครับเน้นย้ำว่าแปดนิ้ว เปิดหน้าลำโพงแบบเรียบหรูดูดี ทวิตเตอร์หูช้างใหญ่ ทิศทางองศา มุมกระจายเสียง สูตรของร้าน ChainatSound โดยเฉพาะครับ อิงแนว เวทีคอนเสิร์ตเป็นหลัก Power Amp เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ เป็นซีรีส์ที่จะออกมาขายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คือปีหน้า ทั้งสี่ Channel และหนึ่ง Channel ครับ GroundZero หลังเบาะเดิม นั่งสบาย มาฟังเพลง ที่เน้นอรรถรส ระดับไฮโซกันครับ
I'm going under, and I fear this time there's no one to save me. This all or nothing really got a way of driving me crazy.
I need somebody to heal, somebody to know, somebody to have, somebody to hold. It's easy to say, but it's never the same. I guess I kinda like the way you numbed all the pain, and now the day bleeds into nightfall, and you're not here to get me through it all. I let my guard down, and you pulled the rug. I was getting kinda used to being someone you love. I met you in the dark, you lit me up. You made me feel as though I was enough. We danced the night away, we drank too much. I held your hair back when you were throwing up. So let me apologize. I make up, make up, make up, make up for all those times. 'Cause your love, I don't wanna lose. I'm begging, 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 begging you. No, never mind, I'll find someone like you. I wish nothing but the best for you too. Don't forget me, I beg. I remember you said sometimes it lasts in love, but sometimes it hurts instead. I'm off the deep end, watch as I dive in. I'll never reach the ground. Crash through the surface where they can't hurt us. We fall from the shallow now. Shallow now.
เครื่องเสียงที่ดีนะครับ จะต้องฟังเพลงได้ทุกแนว จะฟังเพลงได้ทุกแนวได้นะครับ ต้องมี ดี เอส พี Digital Signal Processor ในการคุมระบบเสียงทั้งระบบ ChainatSound นะครับ แนวทางเราจะเน้นความไพเราะเป็นที่ตั้ง เน้นความถูกต้องแม่นยำ สมจริงเสมือนจริง เน้นหลักวิชาการ พอเสร็จแล้วคุณจะฟังเพลงไทยสากล ลูกทุ่ง เพลงอะไรมันก็เพราะไปหมดครับ เพราะแบบ ผับระดับไฮโซ อยากได้เสียงดีแบบนี้ เชิญที่ ChainatSound จังหวัดชัยนาทครับ สวัสดีครับ